ออกสินค้า product มาเยอะมากนะในไลน์ของ Magic Matte Collection นะคะ จะไม่ใช่การปกปิดที่ตึบมาก เพราะว่าเขามีคอนซีลเลอร์ขายไง เออเนาะ ราคา 49 บาทเนอะราคาน่ารักมาก อาจจะเป็นคอลเลคเตอร์เริ่มต้นของใครหลาย ๆ คน คือตอนแรกเห็นเนื้อบางๆ เบาๆ มันจะปกปิดหรือเปล่า แอบลุ้นเหมือนกันแต่บิ๊กไม่สะดวกบิ๊กชอบใช้แปรงในการลงแป้งฝุ่นนะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นจากปกคลิปแล้วเพื่อนๆน่าจะรู้นะคะ ว่าบิ๊กจะมารีวิวงานผิวออกใหม่จากแบรนด์ sasi นะคะ เอาจริงในช่องนี้เหมือนจะยังไม่เคยพูดถึงแบรนด์ sasi เลยนะ แต่บิ๊กเห็นเขามานานมากนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ แบรนด์ sasi เขาเป็นแบรนด์ลูกของศรีจันทร์นะ จะมีความเป็นแบบเครื่องสำอางที่ดูเข้าถึงง่ายวัย teen วัยใสราคาน่ารักนะ ซึ่งจริงๆแล้วศรีจันทร์ก็ราคาน่ารักนะ แต่ sasi น่ารักกว่า แล้วก็มีความ cute อ่ะ มีความแบบเด็กมัธยมมหาลัยตอนแบบปี1ปี2อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งรอบนี้นะคะเขาออกสินค้า product มาเยอะมากนะในไลน์ของ Magic Matte Collection นะคะ มีทั้งรองพื้นนะคะ คอลเลคเตอร์ คอนซีลเลอร์ แล้วก็แป้งฝุ่นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าของใหม่จาก sasi ผลลัพธ์จะปังจะปึ้งแค่ไหนนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อน กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูเลยค่ะว่างานผิวจาก sasi ผลลัพธ์จะเป็นยังไง มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ sasi Magic Matte Liquid Foundation ตัวนี้เขามีมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่จะเสกผิวให้ matte เนียนสวย คุมมันติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมง และที่สำคัญคือสีไม่ drop เขามีเทคโนโลยีดูดซับความมันได้มากถึง 9 เท่าเลยนะคะ เขาบอกว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะด้านหลังเนี่ย แล้วก็ผิวแห้ง ผิวผสม ผิวมัน ผิวมันมากคือใช้ได้หมด alcohol free fragrance free paraben free แล้วก็ mineral oil free คือน่าจะเหมาะมากนะสำหรับสายที่แบบว่าอุ๊ยผิวแพ้ง่ายเป็นสิวอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วตัวนี้มีค่าสารกันแดดด้วยนะคะ SPF 35 PA 3บวกอ๋อ แล้วเขาใส่สารบำรุงมาอีกด้วยนะ มีทั้งไฮยาลูรอนนะคะ มีซิก้า แล้วก็มีสาร antioxidant ที่จะปกป้องเราจากมลภาวะต่างๆ นะ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย คนที่เหงื่อออกง่ายแบบบิ๊กน่าจะชอบกัน เขามีเทคโนโลยีฟิล์มเคลือบผิวนะคะ ที่เรียกว่า Stay Matte All Day นะ เดี๋ยวมาดูกันเนอะว่าแต่ละสีเป็นยังไง เดี๋ยวมา swatch สีกันค่ะ swatch สีมาแล้วนะคะ เบอร์ 10 นะคะ 20 30 40 ก็ลองไปเลือกได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะ เบอร์ 10 เขาบอกว่าเหมาะกับผิวขาวขาวอมชมพูนะคะ 20 ก็จะเหมาะกับสาวผิวขาวเหลืองนะ 30 ก็จะเหมาะกับผิวขาวปานกลางค่ะ ขาวเหลืองปานกลาง แล้วก็ 40 ก็จะเหมาะกับสาวผิวน้ำผึ้งนะคะ ผิว 2 สี น้องรองพื้นมาในขนาด 15 ml นะคะ ราคา 179 บาท คือน่ารักมาก ตอนแรกชื่อรุ่นเขาคือ Magic Matte ใช่ไหมบิ๊กรู้สึกว่า อุ๊ย มันน่าจะเนื้อแห้งกว่านี้หรือเปล่า แต่เปล่าเลยนะ ตอนได้ลองปาดเนื้อไปที่หลังมือ มีความชุ่มชื้นแบบเนื้อลื่นเกลี่ยง่ายเลยนะ แต่เดี๋ยวมาลองลงที่หน้ากันว่า finish จะเป็นยังไง Product ชิ้นถัดมาใน line Magic Matte นะคะ ก็คือ sasi Magic Matte Concealer นะคะ เขามาทั้งเป็นคอนซีลเลอร์ที่เป็นคอลเลคเตอร์เบอร์ 00 นี่นะคะ เป็นสีพีชนะ ช่วยกลบรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็มีคอนซีลเลอร์ที่เป็นคอนซีลเลอร์แบบกลบรอยสิวอีก 2 สีนะคะ ก็คือสี 20 กับสี 30 นะคะ เนี่ยตอนแรกที่หมุนเบอร์ 30 ออกมา ก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่มีเหมือนแปรงคอนซีลเลอร์ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นคอนซีลเลอร์เขาจะมีแปรงแบบนี้ นี่เขาต้องมีแปรงแบบนี้ สรุป บิ๊กน่าจะได้มาผิดนะคะ 30 ที่อยู่ในมือบิ๊กมันคือรองพื้นนะ ก็มาประชาสัมพันธ์แล้วกันเนาะว่ารองพื้นน่ะถ้าใครยังไม่อยากซื้อไซส์ใหญ่อย่างนี้นะคะ 15 ml อ่ะ 179 บาทก็ไปซื้อแบบซองได้ ราคาถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 59 บาทนะคะ มีให้เลือกไม่กี่สีอ่ะไม่ได้ครบทุกสีนะ ส่วนคอนซีลเลอร์บิ๊กได้มาแค่ 2 สีนะคะ ก็คือ 00 กับ 20 จริงๆเขามีเบอร์ 30 อีกเบอร์หนึ่งด้วย อันนี้ก็เป็นสีคอนซีลเลอร์ที่บิ๊กมีนะคะ 00 สีพีชบิ๊กว่าเป็นสีพีชที่ทำมาดีนะ มันมีความไม่ได้สว่างเกิน แล้วก็ยังเป็นความพีชอยู่อะคือบางทีสีพีชถ้าเขาทำมาสว่างเกินอะมันจะใช้ได้เฉพาะคนผิวขาวใช่ไหม แต่บิ๊กรู้สึกว่าสีพีชอันเนี้ยน่าจะใช้ได้กับสีผิวที่มันดูมีความหลากหลายนะ ผิวสาวผิวสองสีน่าจะยังใช้ได้อยู่นะคะสีนี้ แล้วก็คอนซีลเลอร์เบอร์ 20 ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อค่อนข้างแบบทำมาดีเลยนะ แล้วก็สีมีความใกล้กันกับรองพื้นเบอร์ 20 ยังไม่จบนะคะ product ชิ้นสุดท้ายจาก Line Magic Matte นะคะ ก็คือ sasi Magic Matte Foundation Loose Powder เพื่อนๆ ได้ยินไม่ผิดค่ะ มันคือ Foundation Loose Powder เป็นแป้งผสมรองพื้นแบบฝุ่น เอาจริงบิ๊กตั้งแต่เข้าวงการ beauty มาก็เพิ่งเคยได้ยินแป้งผสมรองพื้นที่เป็นแบบฝุ่นนะ ปกติแป้งผสมรองพื้นนะมันจะมาเป็นแบบตลับอย่างนี้ใช่ไหมอัดแข็งมาแล้วเนาะแต่นี้เป็นแบบฝุ่นนะเขาทำมาทั้งหมด 2 สีนะคะ เบอร์ 10 แล้วก็เบอร์ 20 ไหนมาดูซิว่าสีมันจะเป็นประมาณไหน อันนี้เป็นสวัสสีแป้งนะคะ เบอร์ 10 กับเบอร์ 20 นะคะ คือ packaging เขามาน่ารักมากเนี่ยเห็นปะแล้วก็มีพัฟมาให้นะคะ แป้งนี้มาในขนาด 3.5 กรัมนะคะ ราคา 139 บาท แป้งนี้มาในขนาด 4.5 กรัมนะคะ ราคาแค่ 139 บาท ก็ลองไปเลือกได้เนาะตามสีที่เพื่อนๆคิดว่าเออน่าจะใช่กับตัวเอง ตัวคอนซีลเลอร์บิ๊กลืมบอกไปว่าราคาเขาน่ารักนะคะ 49 บาทเท่านั้นเองนะ ก็ลองไปตามๆกันได้อะไม่เป็นการเสียเวลาพูดมาเยอะและเดี๋ยวเรามาลองใช้จริงเลยดีกว่านะคะว่า product แต่ละชิ้นใน line Magic Matte ของ sasi ใช้ร่วมกันและผลลัพธ์จะปังจะปึ้งแค่ไหนนะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture ต่างๆ มา วันนี้บิ๊กก็มีสิวรอยสิวต่างๆ เหมือนเดิมเหมาะมากเลยกับ line Magic Matte ของ sasi เพราะว่าเป็นคนผิวมันมีสิวนะ ซึ่ง product ของทาง sasi ที่เขาทำมาก็คือเหมาะมากกับคนเป็นสิวผิวมันนะคะ มาค่ะเริ่มแรกเลยที่รองพื้นนะคะ นี่บิ๊กจะหยิบมาเป็นเบอร์ 20 ก่อนแล้วกันเนอะน่าจะเหมาะกับหน้าบิ๊กขาวเหลือง มาดูกันซิว่าตัวนี้เขาจะปกปิดจึ้งปังเนื้อเป็นยังไงบ้างนะใช้จริงแล้วอ่ะก็บีบมาประมาณนี้ก่อน แล้วก็ขออนุญาต warm อุ้ยเนื้อคือแบบนี้ ค่อนข้าง ตึบๆเลยนะอ่ะมาปาดไปที่หน้าค่ะ คือเขาบอกว่าเป็น liquid foundation แต่ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า liquid foundation มันต้องไหลเป็นน้ำใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยไม่ไหลนะ เป็นแบบความมีเนื้อเป็นตัวๆอยู่ คือมันตึบขนาดนี้ใช้จริงแล้วมันจะหนาไหม เดี๋ยวมาลองเกลี่ยดู อย่างแรกเลยคือเกลี่ยง่ายนะ ใช้พัฟ cushion ตบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เกลี่ยเนื้อไปได้แล้ว ไม่ได้แบบเกาะติดอยู่จุดที่ปาดลงไปที่ผิวนะ แล้วมาดูการปกปิดนะ นี่ถือว่าปกปิดโอเคเลยนะเลิศเลิศเลิศอ่ะ ตรงรอยสิวตรงนี้บ้าง นี่ ปกปิดได้ ในระดับ medium coverage นะคะ ก็เขาน่าจะดีไซน์มาแล้วแหละว่าการปกปิดของรองพื้นอาจจะไม่ใช่การปกปิดที่ตึบมาก เพราะว่าเขามีคอนซีลเลอร์ขายไง เออเนาะอุ้ยเนื้อบางเบาแล้วก็ซึบผิวดีนะ ค่อนข้างเป็นงานผิวที่แบบว่าอุ๊ยน้องๆนักศึกษาวัยใสอะไรอย่างเงี้ย คือซื้อตามได้เลย หรือใครที่ชอบงานผิวๆนะ แต่ว่าให้ความ matte ความสบายหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ นี่นะคะ ลงไปแล้วครึ่งหน้าค่ะ before and after สำหรับรองพื้น Magic Matte ของ sasi นะคะ การปกปิดอย่างที่บอกไปว่าประมาณ medium coverage นะคะ จะเห็นว่ามันมีรอยต่างๆโผล่ขึ้นมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะ แต่ภาพรวมถ้าเป็นรอยที่ไม่ได้ชัดมากก็ค่อนข้างเก็บรอยไปได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็การเบลอผิวต่างๆทำได้ดีสวยเลย finish ก็คือ matte ที่ถูกต้องไม่แห้งนะคะ เนื้อบางเบาซึบไปกับผิวเลยนะ นี่บิ๊กก็คงจะไม่ได้บิวอะไรเพิ่มแล้วแหละ เดี๋ยวคอนซีลเลอร์จะไม่ได้ทำงานนะคะ มาลงอีกข้างหนึ่งกัน แต่มาพูดกันตามตรงเรื่องสีนะ อันนี้บิ๊กบีบเบอร์สี20มาเขาบอกว่าเป็นขาวเหลืองใช่ปะตอนแรกบิ๊กก็รู้สึกว่ามันน่าจะเหลืองพอสมควรแต่ การปกปิดได้อยู่นะ เมื่อกี้รอยสิวตรงนี้ชัดๆ อ่ะกลับมาที่สีบิ๊กรู้สึกว่ามันน่าจะเหลืองกว่านี้หรือเปล่า พอลงไปที่หน้ามันมีความแอบ neutral นะ มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้น ใครที่รู้สึกว่าคาดหวังว่าน้องเขาต้องเหลืองแบบรองพื้นแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้อง ทำใจนิดนึง มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้น ก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียเนาะอยู่ที่ความชอบด้วยแหละ พอมันไม่เหลืองมากอ่ะ มันก็ให้ความที่ว่า เออ มันน่าดูไม่เป็นดีซ่านนะ แต่พอมันเป็นสีที่แบบออก neutral หน่อยอ่ะ ใครที่ผิวเหลืองมากๆ มาใช้มันก็อาจจะมีความแบบอุ๊ยผิดเพี้ยนได้นะ แต่ก็ส่วนตัวแล้วบิ๊กใช้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ให้หน้าที่เนียนผ่องสวยแบบนี้เลย คือเอาจริงอ่ะ ลงแค่รองพื้นของ sasi ตัว Magic Matte ตัวเนี้ยก็เพียงพอแล้วนะสำหรับบิ๊กนะมันก็ให้การปกปิดที่โอเคนะ ค่อนข้างเก็บรอยได้ดีเลยเนี่ยเห็นไหม แต่ เรามี product ค่อนข้างเยอะนะ ต้องใช้ให้คุ้มใช้ให้หมด นี่นะคะลงไปแล้วทั่วหน้าสำหรับรองพื้น Magic Matte นะบิ๊กใช้เป็นเบอร์ 20 อย่างที่บอกให้ผิวที่สวยแบบนี้เลย เออ มาต่อที่คอลเลคเตอร์นะคะบิ๊กก็จะลงใต้ตา เดี๋ยวขอลงครึ่งหนึ่งก่อนให้ดูแล้วกันว่าฝั่งที่ใช้กับฝั่งที่ไม่ใช้อ่ะมันต่างไม่ต่างนะ นี่นะ ลงไปแล้วครึ่งหนึ่งมาเกลี่ย เนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ เออ เนื้อเกลี่ยง่ายเลย แล้วก็มันไม่ได้แน่นอ่ะ ไม่ได้เพิ่มการปกปิด แต่ว่ามาช่วย correct สีนะ นี่ฝั่งที่ลงแล้วกับฝั่งที่ยังไม่ลง เป็นไงเพื่อนๆว่า ได้อยู่นะ เออ ราคา 49 บาทเนอะราคาน่ารักมาก อาจจะเป็นคอลเลคเตอร์เริ่มต้นของใครหลาย ๆ คน เอาจริงอะคอลเลคเตอร์บิ๊กแนะนำให้ลงก่อนที่จะลงพวกรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์นะ แต่นี่ก็คิดอยู่ว่าจะยังไงดี เพราะว่าถ้าลงคอลเลคเตอร์ก่อนลงรองพื้นน่ะ มันก็จะไม่ได้เห็นประสิทธิภาพของการลงรองพื้นที่แบบเต็มๆนะ ลงอีกข้างหนึ่งกัน นี่นะคะ ลงไปแล้วคอลเลคเตอร์ทั้งสองด้าน มันทำให้ใต้ตามันดูกริบขึ้นนะ เออเนาะลดลดปังๆ มาที่คอนซีลเลอร์กันบ้างค่ะ บิ๊กมีสีเดียวคือ 20 ก็จะมากลบรอยสิวเนี่ยมาดูซิว่าบิวเพิ่มอ่ะ มันจะให้เหี่ยวที่กริบขึ้นไหม ตรงไหนอีก ตรงนี้ แล้วก็ใต้ตาอีกไหม อีกนิดนึงเนาะ นี่ เนื้อเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง หน้าค่อนข้างกริบเลย คือใช้คู่กันทุกอย่างใน Line Product Magic Matte ของ sasi แล้วคือให้ผิวที่กริบ แล้วยังไม่จบนะ ยังมีแป้งผสมรองพื้นแบบฝุ่นอีกนะ คือ มันจะกริบแค่ไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่เห็นปะ เอออ่ะ มารอยสิวกันบ้าง อุ๊ย ก็ได้นะ เออ รอยสิวตรงนี้บ้างอ่ะ เออคอนซีลเลอร์เนื้อดีเลยนะคะ คือตอนแรกเห็นเนื้อบางๆเบาๆ มันจะปกปิดหรือเปล่า แอบลุ้นเหมือนกัน แต่พอใช้จริงแล้วก็เนี่ยปกปิดนะ มาค่ะ ไปให้สุดมาต่อกันที่แป้งผสมรองพื้นแบบฝุ่น เป็นอะไรใหม่ๆมากนะ มาบิ๊กจะใช้เบอร์ 10 นะคะ อยากให้หน้ามันพุ่งอ่ะ บิ๊กก็จะเคาะน้องเขา ลงที่ฝาแบบนี้ คือใครจะสะดวกใช้พัฟที่เขาแถมมาก็ได้นะคะ แต่บิ๊กไม่สะดวก บิ๊กชอบใช้แปรงในการลงแป้งฝุ่นนะคะ อุ้ย ร่วงค่ะ โอเค เราเริ่มใหม่ได้เสมอ ครั้งนี้ขอให้ไม่ร่วง มาใช้แปรงนะคะอย่างนี้ แล้วก็กดไป นี่ แล้วก็ลงโบ๊ะหนึ่ง โบ๊ะสอง เอาจริงเนื้อเขาก็ค่อนข้างละเอียดดีนะ แต่ว่ามันจะมีความเป็นตัวๆขึ้นมากว่าแป้งฝุ่นทั่วไปอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีการผสมรองพื้นเนาะ แต่ภาพรวมยังถือว่าบางเบา อุ๊ย แล้วรู้สึกว่า ใต้ตาที่ลงไปเมื่อกี้ หน้ามันดูเนียนดูกริบดูแบบเบลอขึ้นปะ ว้าวอ่ะ อะอะไรอ่ะ เนี่ย รู้สึกว่าลงแล้วอ่ะ หน้ามันดูมีความเนียนขึ้นอ่ะ ลดนะ ลดนะ ชอบเลยอ่ะ โอ้ดีอ่ะ คือภาพรวมตอนเนี้ยใช้มาทุกตัวดีหมด แต่การคุมมัน การติดทน เยิ้มหยือหยาไหมก็มาติดตามชมกันยาวๆเนาะ ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะกลัวว่าแบบเฮ้ยคุมมันได้ไม่ตามเป้าที่ตั้งไว้ เออ เนาะ แต่ภาพรวมลงไปแล้วตั้งแต่รองพื้น คอนซีลเลอร์ คอลเลคเตอร์ มาแป้งฝุ่นผสมรองพื้นจาก sasi อ่ะ ให้หน้าที่เนียนแบบนี้เลย คือค่อนข้างกออิบอกริบเลยนะ เออถ้าแต่งหน้าไปมหาลัยปีหนึ่งเฟชชี่ใสๆอ่ะเพื่อนก็ทักอยู่นะว่าอุ้ยหน้าแน่นนะเนี่ยเออเนอะ โอเคค่ะเดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันนะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะกลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างผลลัพธ์แกหน้ามันเนียนสวยดีมากเลยอ่ะคือแบบ ยกนิ้วโป้งให้เลยกับงานผิววันนี้จาก sasi นะคะในลาย Magic Matte รองพื้นคอนซีลเลอร์ คอลเลคเตอร์แป้งฝุ่นผสมรองพื้นคือลดคือปังหมดเลยนะใช้แล้วผลลัพธ์คือจึ้งห้องมากแต่เรื่องการคุมมันที่เขาเคลมว่าลดปังคุมมันดีมากถึง9เท่าแล้วก็ติดทนยาวนาน24ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันซิว่ากับหน้าบิ๊กจะเป็นยังไงนะและเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อด้วยเดี๋ยวเจอเลยตอนเย็นตอนนี้เป็นเวลา 8:04 นนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก10ชั่วโมงข้างหน้านะคะขอไป wear test ก่อนนะแล้วเดี๋ยว มาเจอกันค่ะเดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆด้วยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 18:20 นนะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงนะ หน้าวันนี้นะคะใช้งานผิวจากนี่เลยค่ะ sasi นะคะ Magic Matte Collection นะ ทั้งรองพื้น คอนซีลเลอร์ คอลเลคเตอร์ แล้วก็แป้งฝุ่นผสมรองพื้นของเขานะคะ ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลยนะ แกภาพรวมคือหน้ายังเนียนแล้วก็สวยดีอยู่เลยอะอาการความมันต่างๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะ คนหน้ามันแบบบิ๊กคือประทับใจเลยเพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมว่ามี product ครบทุกลายแบบเนี้ยสปอนเซอร์หรือเปล่า คลิปนี้ no spon นะคะ แต่ว่าทางแบรนด์ส่งของมาให้นะ แต่บิ๊กก็รีวิวตามเนื้อผ้าความเป็นจริงเนาะ อาการหยือหยาก็มีบ้างนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าน้อย ภาพรวม 10 ชั่วโมงกับคนหน้ามันแบบบิ๊กคือสอบผ่านเลยนะคะ อย่างที่เห็นว่ามีความมันขึ้นมาบ้างบริเวณนี้นะเนาะหลักๆมันจะมันเยอะหน่อยบริเวณ T-zone แหละเนาะ แต่จุดอื่นก็ยังผิวสวยดีอยู่นะคะ ไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้มีเหงื่อออกแบบท่วมๆมาก มีแบบซึบๆเบาๆ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เรามาซับหน้าด้วยทิชชู่ก่อน แล้วเดี๋ยวมาทดสอบการกันน้ำจำลองกันนะคะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้ากลับมาเนียนแล้วก็ matte เหมือนเดิมนะ คือสามารถใช้หน้านี้ต่อได้อีกนะคะนี่ ผิวสวยนะ แกภาพรวมอ่ะคือแบบจึ้งสระอึ้งปะ แล้วก็นี่เลยมีติดทิชชู่เท่านี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้มากนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้อยเลย จะเห็นว่าทิชชู่มีความเปียก เพราะว่าเหมือนหน้าเนี้ยมันมีเหงื่อออกนะ เพราะบิ๊กตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ มันก็จะมีความแบบร้อนพอสมควรหน้าบิ๊กก็เลยมีเหงื่อซึบๆบ้างนะ แต่ก็ไม่มี รองพื้นหรือว่างานผิวจาก sasi ที่หลุดเลยนะ Magic Matte เสกงานผิวให้สวยให้จึ้งแบบปังเลยอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทดสอบการกันเหงื่อจำลองกันด้วยน้อง Foxy ตัวเดิมนะคะ มาค่ะ อย่างแรกเลยคือน้ำเกาะเม็ดๆไหลแบบนี้คือสอบผ่าน แล้วก็ใช้มือเช็ดมือปาดเป็นไงบ้าง ไม่มีหลุดนะอ่ะมาซับหน้าด้วยทิชชู่ต่อนะคะ มาดูว่าจะมีหลุดไหมนี่นะ ไม่มีหลุด แล้วก็หน้าไม่แหว่ง ถือว่ากันน้ำสอบผ่านตามคำเคลมเลย คืองานผิวที่มันอยู่มา10 ชั่วโมงแล้วอะแล้วมันมาเจอเหงื่อเจอน้ำแบบเนี้ย มันเสี่ยงมาก ถ้ามันไม่กันน้ำจริงมันก็จะมีหลุด แต่นี่ไม่หลุดนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่านะสำหรับ Magic Matte จาก sasi นะคะ ขอให้คะแนนเป็นภาพรวมดีกว่าเนาะ ทั้ง 4 Product เนี้ยเป็นยังไงบ้างนะ 1นะคะ ในส่วนการปกปิดเขาให้การปกปิดที่ดีทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์เลยนะคะ รองพื้นอาจจะให้การปกปิดประมาณ medium coverage นะ ถ้าบิวดีๆบิวว่าก็ได้อยู่หรอกประมาณเกือบ full coverage นะ ถือว่าเป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดไม่ขี้เหร่เลย คอนซีลเลอร์ของเขาที่มีมาก็เนื้อตอนแรกเหมือนจะไม่ปกปิด แต่พอบิวลองใช้จริงแล้ว อุ๊ย ปกปิดดีทั้งนั้นนะคะ ภาพรวมการปกปิดของงานผิว sasi Magic Matte บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 ค่ะ 2 ในเรื่องของความบางเบานะคะ product ทั้ง 4 ตัวเขานะคะ รองพื้น คอนซีลเลอร์ คอลเลคเตอร์ แป้งเขาอ่ะ คือเนื้อบางเบาสบายหน้ามาก ไม่หนาไม่หนักเลยนะ feel ดี feel บางเบาใสๆวัย teen มาก น้องๆ นักเรียนนักศึกษาอยากได้ makeup ที่มันแต่งแล้วให้ผิวที่แบบเนี่ย สวยเป็นธรรมะ บางเบาสบายหน้าตอบโจทย์นะคะ ความบางเบาก็เอาไป10เต็ม 10 เช่นกันสำหรับ Magic Matte จาก sasi ค่ะ 3ในส่วนความติดทนนะคะ ภาพรวมนี่ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง ยังผิวสวยแล้วก็ติดทนดีอยู่นะคะ คือจึ้งสระอึ้งเลยแหละ 4 Product นี้คือเกาะติดยึดแน่นยึดเหนี่ยวเป็นกลมเกลียวเดียวกัน เป็นก้อนเดียวกัน ใช้คำว่าก้อนดูแปลกๆ คือเขารวมใจอาเซียนร่วมใจอาเซียนเรามาร่วมใจมาก คือติดทนดีมากทั้ง 4 Product เลยนะเนี่ย เห็นปะหน้ามันยังเนียนยังแน่นดีอยู่เลย ความติดทน Magic Matte ก็เอาไป 10 เต็ม 10 เช่นกันค่ะ 4 ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ ถามว่าความมันมีไหมสำหรับคนหน้ามันแบบ Big Magic Matte ตัวนี้ใช้แล้วมีความมันขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียด เป็นความมันที่สำหรับคนผิวมันแบบบิ๊กคือให้ผ่านสอบผ่าน เพราะว่าบิ๊กหน้ามันจริงๆอ่ะ มีความมันขึ้นมาปริมาณเท่านั้นอ่ะบิ๊กถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลย เพราะว่าซับหน้าไปแล้วเนี่ย ผิวมันกลับมาสวยได้ แล้วก็อาจจะต้องซับหน้าระหว่างวันสักหนึ่งครั้งเนอะให้ผิวกลับมา matte สวยดีเหมือนเดิมเลย แต่ถ้าต้องให้คะแนนกันจริงๆสำหรับ Magic Matte ในส่วนการควบคุมความมันบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ 9.25 เต็ม 10 ค่ะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวยนะคะสำหรับ Magic Matte จาก sasi นะ บอกเลยว่าให้ผิวสวยทุกตัว คือด้วยหนึ่งเนื้อเขาทำมาดีนะคะ มันบางเบามันซึบผิวอะคือลงไป layer แต่ละชิ้นไปที่หน้าแล้วให้ผิวที่สวยแบบนี้เลย เนี่ยบอกแล้วว่าเขาอาเซียนเรามาร่วมใจสุดๆมันผสานพลังเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวน้องพี่ sasi นะ คือผิวมันสวยจริงเนี่ยเบอร์ผิวสวยนะ แล้วก็สีถึงแม้ว่าตอนแรกจะมีความแบบงงๆอยู่สำหรับรองพื้นใช่ปะแต่ภาพรวมมันก็ยังสวยผ่องไม่ drop ไม่หมองระหว่างวันนะคะ และอาการหยืดยาต่างๆที่บิ๊กชอบเป็นน่ะตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดนะคะ ภาพรวมคะแนนความผิวสวยของ Magic Matte จาก sasi บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ 9.25 เต็ม 10 ค่ะ บอกเลยว่า sasi มารอบนี้นะคะ ยังถือคอนเซปต์เดิมคือ 1 ราคาต้องน่ารักเข้าถึงง่ายนะคะ ซึ่งแต่ละตัวราคาก็คือไม่ได้แรงเลย ไม่เกิน 2 แบงค์แดงนะคะ และที่สำคัญคือคุณภาพปังเนี่ย ผลลัพธ์คือจึ้งสระอึ้งมากใช้แล้ว wear test จริง 10 ชั่วโมงสำหรับคนหน้ามันแบบนี้คือสอบผ่านเลยนะคะ ที่สำคัญตัวเนี้ยเหมาะกับน้องๆวัยใสด้วยนะ เพราะว่าวัยใสวัยฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ก็จะมีสิวเป็นธรรมดาตัวเนี้ยเขาเกิดมาสำหรับคนเป็นสิวด้วยนะ คือใช้แล้วไม่แพ้ เพราะว่าเขาช่วยควบคุมความมันแล้วก็ลดการเกิดสิวได้ด้วย ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ใครสนใจบิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้วหมดเลยนะ ทุกชิ้นทุก product ที่บิ๊กพูดถึงวันนี้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วสำหรับ YouTube Shopping ค่ะ แล้วก็ใน description เดี๋ยวบิ๊กหาลิงก์จาก Lazada มาแปะไว้ให้นะคะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ อยากให้บิ๊กรีวิว beauty item ไหนอีกทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย